แปะพิกัดที่พักน่ารักน่ารักแบงค์พันมีทอนค่ะ คลิปนี้นะคะนุ่นอยู่ที่ทิพย์วิมานรีสอร์ทจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ พามาดูห้องพักนะคะทุกคน ห้องนี้นะคะก็คือห้องเบอร์เก้าค่ะ นุ่นจองมาในวันเสาร์นะคะ ราคา เก้าร้อย บาททุกคน ห้องตกแต่งสไตล์มินิมอลน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูมุมสิ น่ารักเนาะ แบบเขาตกแต่งห้องโอเคเลยอะทุกคน มันไม่ได้แบบหรูหราอะไรมากนะคะ แต่เราว่ามันน่ารักดี แล้วห้องเขาอะก็มีหลายแบบนะทุกคนลองสอบถามกับทางที่พักได้เลย ชอบห้องแบบไหนก็จองที่ชอบกันนะคะ แล้วก็ราคานี้นะคะ เขารวมอาหารเช้าด้วยค่ะ อาหารเช้าก็จะเป็นแบบง่ายๆนะคะ ก็เป็นพวกแบบว่าขนมปังไส้กรอกนะคะ ลูกชิ้น แล้ววันที่นุ่นเข้าพักอะเป็น เป็นวันหยุดแบบเสาร์อะเนาะ เขาก็มีเกี๊ยวน้ำด้วย แต่นุ่นไม่ ไม่แน่ใจนะว่าอาหารที่เป็นเกี๊ยวน้ำอะจะมีทุกวันไหม เพราะว่าวันธรรมดาห้องเขาก็จะถูกลงกว่านี้อีกนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาที่พักน่ารักน่ารักนะ ราคาแบบหลักร้อยเนาะ ก็ลองเอาที่นี่เป็นตัวเลือกนะคะ มาเที่ยวสมุทรสงครามกันเยอะๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย